กราบสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้า วันเสาร์ครับผมวันนี้ นิยมบ้านทุ่งสิพายางชมสวนครับผมพี่น้องอยู่บ้านทุ่งบ้านนาคือเก่าครับผมพี่น้องครับผมนี่ บรรยากาศ ดีดีครับยามเช้าโอ้โหพี่น้อง ข้าวนากำลังงามครับ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นแล้วพี่น้องครับผมขึ้นมาทางนี้แล้ว อ่า ครับผม นี่ครับผมข้าวนา กำลังงามแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิทำกัน ใส่ปุ๋ยครับผมพี่น้องสิพาพี่น้องใส่ปุ๋ยครับผมนี่ เออบรรยากาศยามเช้าพี่น้องครับผมเดี๋ยว ทำการมาตัดหญ้านี่แหละครับหญ้ากันโลกโลกพี่น้องเอ้ย นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆ พาพี่น้องยางชมนาได้อครับผม ไปเดี๋ยวพาพี่น้อง ไปดูฝั่งนู้นครับผมนู่น ข้างนี้กันนาข้าวกำลังสวยงามมากเลยครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้บรรยากาศ บ้านทุ่งบ้านนาโอ้สดชื่นมากเลยครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดครับพรุ่งนี้ที่ยี่สิบแปดวัน พ่อแห่งชาติครับผม ก็ไอ้ วันจันทร์ก็หยุดครับผมหยุดชดเชยแล้วพี่น้องมาหยุด หยุดสวนอยู่นาคือเก่าครับพี่น้องครับผมวันนี้อ่า สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักอยู่กับเมียวเมียว ครับผมบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีมากพี่น้องครับ ตอนเช้า สูดอากาศเย็นๆครับโอ้สุดยอดครับไปเดี๋ยวผมสิพายางเล่นชมบรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนาครับอ่าพี่น้องครับผมจะพาพี่น้องมาให้อาหารปลาดุกครับผมนี่ เลี้ยงไว้ปลาดุกครับผมนี่ให้อาหารปลาดุกเด้ออาหารเม็ดเล็กครับครึ่งครึ่งเลี้ยงครับพี่น้อง นี่บ่ให้หลายครับ ให้จักน้อยพี่น้องนี่ครับบ่อปลาดุกผม ผมทำเสร็จแล้วอ้าว แล้วมากินแล้ว นู่นนะ พี่น้อง สามร้อยห้าสิบตัวครับอันนี้ ครับผม ตัวเล็กอยู่ครับซื้อมาลงได้ประมาณ ห้าวันครับผมห้าหกวันแล้ว ขึ้นปึ๊บปึ๊บเลยครับผม อาหารเม็ดเล็กครับผมเนี่ยอาหารปลาดุก ลงไว้ดุก บิ๊กอุยครับผมไม่ไม่ได้เอาพันธุ์ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เอาบิ๊กอุยครับ ถ้ารัสเซียไม่ไหวครับมันใหญ่เกินครับ พอผมขุดเองพี่น้อง บรรยากาศ ครับผมนี่ กินไม่หมดหรอกไม่ให้เยอะครับเนี่ยเหลือเหลือครับผมเนี่ยเดี๋ยวให้มันกินมันกินคนละเม็ดสองเม็ดเพราะมันเล็กอยู่ครับพี่น้อง อ่าครับผมนี่เลี้ยงปลาดุกไป ลาบกินนะครับ อ่าครับผมนี่บรรยากาศ ข้าวนาปีนี้ก็งามครับพี่น้องครับผม อ่า น้ำเต็มแล้วครับฝนว่าจะมาสองสามวันนี้แหละครับ ของการปลูกไว้ ม่วงแก้วขมิ้นครับมะม่วงแก้วขมิ้นอันนี้ ริมนา บรรยากาศนุ่น เจ้าหมี หมีโลก มานี่มา เจ้าหมีเจ้าเจ๋ง นี่กล้วยเจ๋งนุ่นไปแล้ว บรรยากาศยามเช้าครับผม มีอะไรมากครับเดี๋ยว วันนี้ก็ว่าจะไป ขายน้ำสักครึ่งวันพี่น้องแล้วก็จะ กลับมา อยู่นาเหมือนเดิมครับมาทำ นี่แหละครับ จะมาวันนี้จะมา ตัดหญ้าสักหน่อยครับตัดยังไม่หมดครับผมวันนี้ให้เขามาตัดพี่น้องครับผมเนี่ย เขามาตัดไปให้วัวครับ แต่ว่าของผมยังเหลือก็ตัดเองบ้างอะไรบ้างนะครับ ดูดิหน้าหน้าฝนมาพี่น้องครับกล้วย อ่า บรรยากาศ ยามเช้าๆครับที่บ้านทุ่งบ้านนาครับผมถนนกระท่อมผมอีกหลังหนึ่งครับนู่น ยมบ้านทุ่งสิพัฒน์เดินชม โอ้มืดหน่อยครับพี่น้อง อ่า อ่า อันนี้ พยุงพยุงไหหลำครับ ต้นเล็ก โอ้นี่ โตแล้วครับเนี่ยปีกว่าสองปีนะครับเนี่ยต้นเนี้ยพยุงไหหลำ อ้าวส้มลูก นะ เหมียวเหมียว อยู่กับเหมียวเหมียวครับมะละกอเดี๋ยวผมพาไปดูมะละกอพี่น้องผมปลูกไว้โอ้ นี่พยุงพยุงอีกต้นหนึ่งครับ พี่น้อง นี่ดู ละมุดผมนี่ครับปีนี้ติด ดกดกพี่น้อง ครับดูครับผมนี่ นี่ดกมากปีนี้ครับละมุด ผมปลูกไปปีสองปีแล้วครับต้นนี้ นี่มะละกอต้นนี้ก็ต้นไม่ใหญ่แล้วครับออกดอกแล้วนะ กล้วยงามแล้วครับฝนตกมาพี่น้องเลย <coughs> ครับผม นี่ ปลูกไว้ต้นต้นสักครับผมเนี่ย ต้นนี้ไม่ถึงปีครับ ผมจะพามาดูไอ้ ต้นนี้เด้อ น้อยนาครับรู้มะละกอต้นนี้งามงามผมปลูกไว้เนี่ย เป็นดอกนะครับเตี้ยเตี้ยต้นเตี้ย พี่น้องครับนี่ จะพามาดูน้อยนาผมโอ้ปีนี้ติด ติดเยอะเยอะครับพี่น้องครับผมดู โอ้ลูกสวยๆเลยครับเนี่ย มีแต่ลูกสวยๆโอ้ปีนี้เข้าปีที่สองที่ที่สองแล้วมั้งสอง โตมากดกต้นนี้ดูดูพี่น้อง น้อยนามาเขียบมาเขียบหนังครับนี่แหละ นี่ลูกเด็ดออกครับ โอ้ปีนี้ กินไม่ไหวแล้วครับพี่น้อง ดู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 ลูกนั้นพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ครับลูกนั้นนะโอ้ดูครับ ต้นนี้ติดติดเยอะครับเพราะเพราะโตกว่าเพื่อน นี่ น่าจะได้อยู่ยี่สิบสามสิบลูกแล้วครับ ต้นเนี้ยต้องต้องมันดูด้วยครับเริ่ม เริ่มจะแก่ลูกเนี้ยเดี๋ยวผมต้องพ่นฮอร์โมนให้มัน นี่ แดงสุริยาครับเนี่ย กัวกัดมันครับพี่น้องถ้าถ้างั้นมันจะโตกว่านี้แล้วครับ อันนี้ดีแล้วกัวกัดแล้วมันยังแตกให้ผมอยู่เนี่ยมันไม่ตายครับ นี่มามาเขียบมาเขียบน้อยนามาเขียบหนังครับผม นี่ ตัวนี้โดกโดกเหมือนกัน มาเขียบมาเขียบ ปลูกไว้เยอะครับมาน้อยนาครับ นี่ จะพามาดูนี่ น้อยนา นี่น้อยนาครับผมต้นนี้ต้นเล็กหน่อยแต่ว่าก็ติดติดเหมือนกัน อ่าครับผม ต้นนี้ก็ติดครับผมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ลูกสวยๆเลยครับ แต่ว่าไม่ไม่เท่ากับต้นนู้นครับต้นนี้ก็ติดอยู่ข้างในเนี่ย นี่ลูกหนึ่ง นี่ครับผม ปีที่แล้วกินไม่ไหวแล้วครับลิ้นฟ้าผมมาปลูกไว้ปีกว่า ใส่เอาไปทำลาบใส่ลาบใส่ก้อยครับผมย่างเนื้ออีดีพี่น้องลิ้นฟ้าครับ ตัวเนี้ยออกดกอยู่ปีแล้วครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากได้พี่น้องเลยครับผม พาชมแค่นี้ก่อนครับผมนี่บรรยากาศบ้านทุ่งโดยรวมรวมครับ นี่บรรยากาศไม่มีอะไรครับพี่น้อง แนวคลองหลังบ้านครับผมนี่ ธรรมชาติบ้านทุ่งนิยมบ้านทุ่งครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมฝากกด subscribe ด้วยครับผมฝากช่องน้อยๆนิยมบ้านทุ่งครับผม